สวัสดีครับ บริษัท ซี เจ Safety and Communication จำกัดนะครับ เป็นบริษัทจำหน่ายวิทยุสื่อสาร และก็อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยนะครับ วันนี้เราจะมา unbox ตัววิทยุสื่อสาร POC ยี่ห้อ iTalk รุ่น หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มต้นจากการเปิดกล่องได้เลยครับ คู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษ ตัวซิมนะครับ เป็นซิม Gomo by เอ เอส นะครับ ซื้อกับเราเราลงทะเบียนให้ซิมให้เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องมาห่วงเรื่องลงทะเบียนในของปีแรกนะครับ มีสายคล้องมือสายคล้องคอนะครับ ที่บริษัทสั่งทำพิเศษเพื่อแจกให้ลูกค้า เนื่องจากตัวเครื่องมันเบานะครับ คล้องคอก็จะไม่หนักมาก ก็ใช้งานสบายครับ มีสาย ยู เอส บี Type C ครับ ชาร์จแบตเตอรี่ มีอะแดปเตอร์ครับ มีตัวคลิปหลัง แล้วก็น็อตคลิปหลังนะครับ ในนี้ในชุด ส่วนวิธีการใช้งาน ถ้าซื้อกับเราเราจะ activate ซิมให้ก็ใส่ไปพร้อมใช้งานได้เลย ลูกค้าก็แค่ไปถึงเปิดเครื่องนะครับ วิธีการเปิดเครื่องของตัว iTalk หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ไม่จะอย่าไปดูที่สัญลักษณ์เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นรุ่นใหม่เนี่ยตัวตัวใหม่เนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ละ เปิดปิดเครื่องจะอยู่ที่สวิตช์ volume ตัวนี้นะครับ วิธีการเปิดปิดก็คือกดค้างครับ อันนี้คือเปิดเครื่อง ปิดเครื่องเหมือนกันครับ กดลง กดค้างนะครับ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานจะขึ้นคำว่า สี่จี จะขึ้นชื่อกลุ่มชื่อเครื่องนะครับ อันนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเบื้องต้น ตัวนี้เป็นเปิดปิดอย่างที่บอกนะครับ กดลงเพื่อปิดเครื่อง กดอีกทีนึงเพื่อเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เป็น เป็นตัวฟังก์ชันเอาไว้เบาเสียงได้ด้วยนะครับ ดูนะครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เห็นไหมครับ เป็นลูกบิด สวิตช์ volume เปิดปิดเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเมนูสำหรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับ วิธีการเล่นเมนูก็คือ ตอนนี้มันขึ้นล็อก auto อยู่นะครับ กดปุ่มนี้ค้างครับ กุญแจหายไปนะครับ เมื่อเราอยากจะเล่นเมนูอะไรให้กดสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ จะมีฟังก์ชันกลุ่มตัวเมนูให้เลือก อยากเลือกเล่นเมนูไหนให้หมุนได้เอาตัวสวิตช์ volume ข้างบนเนี่ยครับ หมุนหมุนหมุนไป เลือกที่เมนูนั้นๆนะครับ ในกรณีอยากเลือกกรุ๊ปถ้าเรามีกรุ๊ปเยอะๆนะครับ ให้เลือกคำว่ากรุ๊ปนะครับ แล้วก็กดสีเขียวยืนยัน มันจะเข้ามาแล้วเจอกรุ๊ป select ถ้าเรามีหลายๆกรุ๊ปมันก็จะโชว์หลายๆกรุ๊ปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่กรุ๊ปที่ต้องการ แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็จะมา standby ที่กรุ๊ปนั้นนะครับ ส่วนการคุยส่วนตัวกดเมนูเหมือนกันครับ มาที่ Member Select กดยืนยัน ถ้ามีเพื่อนออนไลน์อยู่เราจะเห็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มนี้ครับ แล้วเราสามารถเลือก Dial แล้วก็เลือกเพื่อนที่จะคุยได้ในการสนทนาแบบส่วนตัวได้นะครับ เมื่อคุยเสร็จก็กด back ครับ กด back แล้วก็ออกมา standby ปกติ ฟังก์ชันหลักๆ ก็มีเท่านี้นะครับ การกดพูดปล่อยฟังปกตินะครับ เสาเป็นแบบ built-in ติดตัวเครื่องนะครับ ไม่สามารถถอดได้ ตัวแบตเตอรี่ชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C ที่ตัวแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ไม่ผ่านตัวเครื่องทำให้เราสามารถมีแบตสำรองได้ ถ้าเกิดลูกค้ามีแบตก้อนที่สองก็ชาร์จต่างหากได้เลย เมื่อใช้หมดแบตก้อนนี้หมดก็เอาแบตใหม่มาใส่ แล้วแบตนี้ไปชาร์จต่างหากได้เลย ไม่ต้องมาชาร์จผ่านตัวเครื่องเหมือนบางรุ่นนะครับ น้ำหนักเบาครับ จับกระทัดรัดถนัดมือครับรีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ